ครับผมกลับมาสู่สปอร์ตปังๆนะครับกับช่วงรู้ไปหมดครับผม
ครับคนขี่จักรยานดูฉลาดแล้วก็ดูเซ็กซี่จริงหรือเปล่าคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมว่าจริง
จริง ผมถึงหันมาขี่จักรยานเพราะข้อมูลนี้เลย
คุณเพิ่งรู้ไม่ใช่หรอข้อมูลเนี้ย
เอาเหรอผมเพิ่งรู้ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
คือจะบอกว่าจักรยานเนี่ยเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับผมในเมืองไทยด้วย
ค่ะ อืม
นะครับก็จะมีโครงการต่างๆที่จัดขึ้นมาขี่เพื่อการกุศลบ้างนะครับขี่เพื่อออกกำลังกายเพื่อสุขภาพบ้างนะครับแล้วก็ผมเนี่ยเพิ่งได้มาสัมผัสไม่นานมานี้
ค่ะ ใช่
เมื่อประมาณเดือนที่ผ่านมา
อืม
ซื้อจักรยานมาคันหนึ่งแล้วก็แบบจากคนที่
นี่เป็นคนสนใจอะไรปั๊บนี่คุณจะแบบสุดเหมือนกันเนาะ
สุด สุด
ซื้อแบบซื้อเลยแล้วอุปกรณ์อะไรต่างๆก็ซื้อเลยครบเซต
ซื้อเลย จักรยานต้องเป็นจักรยานคาร์บอนต้องศึกษาว่ามันมีทั้งจักรยานอลูมิเนียมแบบคาร์บอนคาร์บอนก็จะเบามาก
มันต้องเบามันต้องแบบ เออ อ่า
ทำให้การที่เราปั่นเนี่ยได้ความเร็วที่ดีขึ้น
อืม
นะครับก็สุดทางเหมือนกัน
จนบางทีเราก็เลยล้มเลย
เราก็เลยล้มเพราะด้วยความที่ยังไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าข้อจำกัดของจักรยานเสือหมอบมันเป็นยังไง
เออมันก็มีข้อจำกัดของมันแต่ละอย่างเหมือนกัน
นะครับ ใช่
เพราะฉะนั้นทุกกีฬาแหละจริงๆมันก็ต้องระมัดระวัง แต่ทีนี้เนี่ยเรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมคนขี่จักรยานเนี่ยเขาถึงดูฉลาดแล้วก็ดูเซ็กซี่นะคะ เพราะว่ามีรายงานการศึกษาค่ะของนักจิตวิทยานะคะ สถาบัน Mind Lab ค่ะ เป็นสถาบันที่อังกฤษ
ครับ
เขาศึกษาพฤติกรรมของมนุษย์นะคะ รายงานเกี่ยวกับผลสุ่มสำรวจความคิดเห็นนะคะของคนในอังกฤษ 600 คนค่ะคุณผู้ชม ว่ามีความเห็นต่อคนที่ขี่จักรยานยังไง ซึ่งผลนะออกมามีหลายข้อน่าสนใจมากๆนะคะ
ครับ
อย่างแรกเลยเขาบอกว่าคนที่ขี่จักรยานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย จะดูฉลาดแล้วก็เท่กว่าคนทั่วไปถึง 13%
โอ้โหย
แล้วก็ดูใจบุญด้วยนะ มากกว่าคนทั่วไปถึง 10%
เออ คือใจบุญเนี่ย
ขอตังค์หน่อยค่ะ
ใจ เดี๋ยวให้นะหนูนะเดี๋ยวซื้อข้าวให้กินนะ
โอเค
คือใจบุญเนี่ยเขาดูจากอะไรอ่ะ
นั่นน่ะดิไม่รู้เหมือนกันหรือว่าอ๋อมันดูรักโลกปะ
เออมันอาจจะมีแบบ เออใช่
มันดูแบบใกล้ชิดธรรมชาติแล้วมันก็เลยดูเหมือนแบบเป็นคนใจดีอะไรอย่างเงี้ย
เออเหมือนแบบขับไปที่ไหนไปจอดก็จะแบบพูดคุยกับคนข้างๆทางได้เสมออะไรเงี้ยเป็นมิตรกับทุกคนอะไรเงี้ยเนาะ
เออน่าจะ เออเออใช
นะค่รับผมแล้วก็ 23% ครับบอกว่า อยากเป็นแฟนกับคนที่ขี่จักรยานมากกว่าเล่นกีฬาชนิดอื่น
มีใครเข้ามาแบบคุยอะไรเยอะไหมอะคะช่วงนี้กี่คนนะคะตอนเนี้ย
ยังไม่มีนะ มีแต่คนเข้ามาถามว่าเจ็บมากไหม
หมูแดงอะ
หายหรือยังเออหรือว่ามีผลวะ เพราะว่าคนขี่จักรยานมันต้องเกิดอุบัติเหตุก่อน
เออ
ก็ทำให้คนเข้ามาห่วงใย
เขาจะได้รู้ว่าเขาจะเข้าไปคุยเรื่องอะไรไงกัน
เออ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องล้มทุกคน
นี่ไง อ๋อโอเค
นะครับผม
ก็ดูเท่ได้เหมือนกัน
ใช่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 
นะคะอ่ะมีอีก
จำนวน 63% ครับสารภาพว่า กางเกงผ้าไลคร่าที่ทำมาเพื่อปั่นจักรยานออกแบบมาแล้วดูเซ็กซี่มาก ในสายตาผู้หญิง
จริงๆเราว่ามันดูเซ็กซี่ทั้งในผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยนะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะผู้ชายคืออย่างนี้คือกางเกงผ้าไลคร่าเนี่ยมันจะเป็นกางเกงที่แบบรัดรูปใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็มันจะบุข้างหลังเนี่ยเพื่อรองรับมันจะมีเจลรองรับเพื่อให้เวลาที่เราขึ้นไปนั่งบนเบาะแล้วปั่นนานๆเนี่ยเราไม่เจ็บก้นเราไม่เมื่อย
เป็นฟองน้ำ อ่า อ่า
นะครับแล้วไอ้ความรัดรูปของมันเนี่ยทำให้คนรู้สึกว่ามันเซ็กซี่
อืม
คือถ้ามองปุ๊บเนี่ยก็คือแบบตีความเป็นอย่างอื่นไม่ได้
แล้วตีความเป็นอะไรอ่ะ
ก็เป็นกางเกง
อ๋อจริงด้วย <laughs> และนอกจากนี้มีอีกคณะผู้สำรวจค่ะทุกคนเขาบอกว่า
ครับผม อืม
48% เนี่ยอยากเป็นแฟนกับนักกีฬามากกว่าดาราอีกนะคะแล้วทุกคนลองคิดดูว่าถ้าทั้งดาราแล้วก็นักกีฬามาอยู่ในคนคนเดียวกันเป็นไงเป็นไงฮอตไหมตอนนี้น้องของเรา
ผมไม่รู้ว่าจะ แยกเวลาไงดีนะจริงๆนะมันแบ่งเวลาไม่ถูกแล้วอะ
คนเข้ามาเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ตอนไหนต้องแบบเฮ้ยออกกำลังกายไหนต้องดูแลคนที่เรารักแล้วมาอีกจากกี่ทิศทางอะทั้งแฟนคลับที่เป็นนักร้องเอ่ย ทั้งแฟนคลับอยู่ข้างทางพี่การเจ็บไหมครับพี่การเดี๋ยวทำแผลให้โอ้คุณเอ้ย
ปกติมันต้องถ่อมตัวบ้างอะเนาะเวลาพูดอะไรออกไป
ขอโทษขอโทษขอโทษอันนี้เป็นผลวิจัยเฉยผมแค่พูดถึงผลวิจัย
แต่มันก็เป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องจริง
ครับผม
อ่ะมีอีก 32% นะคะบอกว่าการเลือกคู่เนี่ยนะคะปัจจัยสำคัญอย่างมากก็คือหาคู่ครองที่ชอบออกกำลังกายเป็นประจำเหมือนเขาไปสำรวจมาแล้วอะส่วนใหญ่แบบ
อืม
32% บอกว่า คือถ้าจะหาแฟนหาคนที่แต่งงานด้วยอะอยากได้คนที่แบบออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็ถือว่าเป็นดีต่อสุขภาพตัวเองด้วยจะได้ช่วนกันออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับผมแล้วก็สำหรับผู้ชายไทยครับ
ใช ถูกค่ะ
ที่เป็นทั้งดาราเอ่ยนะครับเป็นทั้งนักกีฬาเอ่ยและขี่จักรยานเอ่ยนะครับคงจะดูเซ็กซี่สุดๆไปเลย
เขินไหมเวลาพูดอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ควรพูดประโยคนี้
<laughs>
ก็แล้วแต่คุณจะคิดแล้วกัน ว่ามันเซ็กซี่จริงหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ เออมาเรื่องกางเกงต่อดีกว่าชอบ <laughs> รัดรูปดี
เออ เมื่อกี้พูดถึงกางเกงผ้าไลคร่า
ผ้าไลคร่านะคะคือต้องบอกว่าผ้าตัวนี้มันมีคุณสมบัติที่มันแบบยืดหยุ่นนะคะแล้วก็ระบายอากาศได้ดีมันแบบไม่ยับไม่อะไรคือใส่แล้วมันดูดีอ่ะมันดู
ใช่ครับ
รีดเรียบไปกับผิวไปกับตัวของเรามันก็เลยเหมาะกับการขี่จักรยานแล้วมันไม่เกะกะด้วยไงใช่ไหม
ถูกต้องแล้วมันแบบมันช่วยเพิ่มความเร็วเขาเรียกว่า aerodynamic
ค่ะ
เวลาที่ลมพัดเข้ามาปุ๊บเนี่ยพอมันเจอกางเกงที่มันแนบกับเนื้อเนี่ย
มันฟึดไปเลยใช่ป่ะ
มันฟืดไปเลยคือเขาบอกว่าคนที่ใส่เนี่ยนะครับเหมือนเราไม่ได้ใส่กางเกงอะไรเลยนะเพราะว่ามันแน่จริงๆนะครับซึ่ง
แล้วถ้าเราไม่ใส่กางเกงอะไรเลยอ่ะ
ไม่ได้ครับมันจะห้อย
อ๋อ
คือหมายถึงว่าขาเราอ่ะมันจะแบบ
อ๋อ <laughs> อ๋อ
ห้อยไม่มันไม่สมส่วนอ่ะ
อะไรมันไม่อยู่กับที่กับทาง
เออใช่ใช่ซึ่งเขาบอกว่าต้นกำเนิดของกางเกงปั่นจักรยานนะครับเมื่อก่อนนี้ไม่ใช่แบบนี้นะครับ
อืม
เขาทำจากผ้าวู ผ้าวูเนี่ยจะมีความหนา
อุ๊ยเออ
นะครับเป็นผ้าวูกางเกงขาสั้นสีดำทำมาเพื่อเวลาที่โดนน้ำมันเครื่องต่างๆน้ำมันที่เกิดจากการแบบเกิดจากจักรยานอะไรเงี้ย
โห ค่ะ
มันจะได้ไม่เลอะ อันนี้คือเมื่อก่อนต้นกำเนิดของจักรยานของกางเกงจักรยานนะแต่พอหลังๆเนี่ยก็มี
อ๋อ อ่า
คนที่มีการคิดค้นขึ้นมาว่าเฮ้ยมันจะมีผ้าอะไรนะที่มันเหมาะกับการขี่จักรยานได้ดีกว่านี้
ค่ะ
ก็เลยเป็นผ้าไลคร่านี่แหละครับ
ก็คิดค้นโดยชาวฝรั่งเศสนะคะที่ชื่อว่าโทนี่เมเยอร์มูซ่านะคะเขาก็ทดลองมาแล้วว่าต้องเป็นวัสดุอะไรสุดท้ายก็คือนี่แหละเป็นไลครานั่นเองนะคะ
ครับผม อืม ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนี่แหละเวลาถ้าเกิดว่าใครอยากจะปั่นจักรยานเพราะว่าวันนี้เราพูดในเรื่องจักรยานนะเนาะจริงๆทุกกีฬาทุกประเภทก็ควรจะใส่เสื้อผ้าให้มันเหมาะสมกับแต่ละประเภทนะคะแต่ว่าอย่างจักรยานเนี่ยอย่างน้อยอ่ะหมวกกันน็อกเนาะ
อืม อืม สำคัญมาก
หรือว่ากางเกงอะไรพวกนี้มันก็ช่วยแล้วมันก็สำคัญจริงๆนอกเหนือจากจักรยานแล้วใช่ไหมคะ
อืม ช่วยครับ ใช่ก็อย่าลืม save ร่างกายด้วยละกันนะครับเวลาที่ออกกำลังกายทุกชนิดกีฬาเลยนะครับ
ใช่ค่ะอ่ะส่วนช่วงหน้า
ครับเรื่องดังปังๆครับผม
ค่ะ
เราจะพูดถึงเรื่องข้อดีข้อเสียของการมีแฟนเป็นนักกีฬา
สักครู่ค่ะ